สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ 18 ตุลาคม 2567 นะครับ โอ้ มาแดดฮ้อนคักแต่ท่านผู้ชมนะครับ มื้อนี้พาเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องครับ เดินทางนะครับ มาหาพ่ออ้วนนะครับ พามารับชมต่องวดนำกันครับ งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 นะครับ งวดที่ผ่านมา 26 มา 62 นะครับ ก็ถือว่าแม่นนะครับ พ่ออ้วนก็ถือว่าเป็นเซียนท่านหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าแม่นนะครับ มีงวดเข้ากับเข้า งวดหลุดก็มีท่านผู้ชมนะครับ ก็ถือว่าบ่ได้เข้าสู่งวดนะครับผม มื้อนี้ก็พามาหาพ่ออ้วนนะครับ เดี๋ยวแดดเดี๋ยวครึ้มท่านผู้ชม <laughs> เอานะครับ ไปบ้านมาฮอดแล้วครับ ย่างไปบ้านพ่ออ้วนนำกันนะครับ ไปฟังนำกันนะครับ ว่าพ่ออ้วนเพิ่นจะให้ต่องวดเลยบ่นะครับ เพื่อได้ไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่นะครับ เป็นแนวทางหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ลอตเตอรี่เด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ นี่ละบ้านพ่อเพิ่น อยู่บ่ล่ะ เออ พุ่น นั่งอยู่พุ่น ฮิวเนาะพ่อ <laughs> นี่บ้านพ่อเพิ่นหลังนี่แหละ แต่ว่าพ่อเพิ่นก็อยู่พุ่นละ เออ อยู่เซาแดดเซาหนเซาฝนอยู่พี้จังเย็น คุณแม่เพิ่นก็ตำสาด เออ โอ้ พืชผักสวนครัว ไปทางไหนมา เพื่อพ่อ อยู่นี่ เอา สวัสดีครับพ่อ
สวัสดี
สวัสดีครับแม่ สวัสดีครับ เอาพ่อ ได้หิ้ววะ เล็กๆน้อยๆน้ำใจให้พ่อเพิ่นท่านผู้ชม
โอ้ ขอบคุณ
พ่อได้ซื้อยุกซื้อยา หิ้ว
พ่อได้ใส่บุญนี่แหละ
เออ พ่อได้ใส่บุญ
เออ พ่อได้
เอาบุญมื้อไหนพ่อ มื้อนี้บ่
เอามื้อนี้ก็โน้มอย่างง้อนี่แหละมา
บ่
กันตอนค่ำ
ตอนค่ำก็ได้กินลาบแล้วบ่พ่อ
เออ ได้กินลาบอยู่
โอ้ย มื้ออื่นก็ลาบคือกันแม่ มื้ออื่น มื้ออื่นโฮะ มื้ออื่นกินลาบ
อยู่บ้าน
แต่อยู่บ้านนี่กินแลงนี่บ่พ่อ โอ้
หมอลำนั่นมันมื้อวันที่ 20 พุ้น มื้อทอด
ที่จริงหมอลำนี่ต้อง 19
เออ ธรรมดา 19 บาท
ปะเขาจะไปจ้างผิดมื้อ
บ่ เขาเจ้าจ้างผิด
จ้างมื้อวันที่ 20
เออ
เอา
20 ทอด
มาให้
ไม่เอา
ให้เอฟซีอ้างเพิ่นก่อนงวดเขา
นี่
โอ้ พ่อเพิ่นไปเด่น 8 นะพ่อเนาะ
เออ แม่นอยู่
มาพ่อให้วิ่ง
วิ่งสอง
วิ่ง 2 กับ 8 มา 2
เออ มา 2
26 มา 62 เอาพ่อจับขึ้นมา ไอ้
เพิ่นดีใจเพราะว่า
คัก อันนี้สองตัวบ่มา
เอาพ่อจับให้แน่ เออ
บ่มาเนาะ
พ่อขึ้นหันมาพี่
เอา
ซื้อ 92 มันดอก
เอาขึ้นอีกนะพ่อ
เอา
เออ เออ เอาพ่อหันหน้าพี่วะนี่
เอา
นี่
อ่ะ ยิ้มแน่
เออ เออ ได้บ่บาดนี้
ได้บ่ แม่นอยู่เด้อท่านผู้ชมเด้อ
เออ ก็อยากได้
ได้หิ้ว
เออ กลับเอา กลับเอา
พ่อ
บ่หลายประตูบ่ได้ดอกติ
ย่ามเข้าเฮากลางเพิ่นโดนๆแน่
เออ อ้าง
พันย่ามบ่เข้าเฮากับ
ย่ามลุยติ
ย่ามบ่เข้าเฮา เฮาบ่ต้องอ้างเพิ่นโดน มันอ้างบ่ได้
เออ แม่ นอยู่แม่นอยู่
เออ เอานี่ตำศาสตร์นี่กับแม่ศาสตร์พับบ่แม่
ศาสตร์เพิ่นงาม
ศาสตร์พับบ่แม่
จ้ะสาภาพ
ศาสตร์พับ
ที่พ่อเพิ่นแกะลายมื้อนั้นบ่แม่
โอ้ตำผู้เดียวก็ได้ตีแม่แบบเนี้ย
ได้
โอ้
เพิ่นแกะลาย
ได้ยก
พ่ออ้วนแกะลายเองพ่ออ้วนแกะลายเอง
เอาไม้ไม้นี่ไม้
เป็นผู้ปาดให้ซื้อปาด
เป็นผู้ปาดให้
ปาดผู้นั้นฉีดให้
ผู้เก็บ
งวดนี้เป็นยังไงจะได้หิ้วอีกว่างวดนี้
หมดจังว่าอยู่ละเบิ่งก็อ้าง
ใส่ละพ่ออ้างแต่ของเก่าได้หิ้วนี่
มันแม่นอยู่ของเก่า
นี่ของเก่าท่านผู้ชม เออ ขันเข้าแล้วก็อ้างเพิ่นเนี่ย
เอาคือมาดูเถอะ
มาตกกลับเนาะพ่อเนาะ
เอออันหกนี่แม่
บ่าวเฒ่าบ่ได้หมานนี่พ่อ งวดเมื่อกี้นี่ก็ได้
บ่ได้มานติ
บ่ครับผม
เนาะ
ข้อตกไปตามๆ
ข้อตกข้อพับสลบ
เสียดายเนาะ
เอาเปิดไปพ่องวดนี่
เปิดบ่
ตัวได้ล่ะ
เปิดไว้จัก
เอารุ่นรุ่น
จักสิหลุดหรือบ่หลุดรอบนี้เอ้า
ให้ไปเฮียน
นี่
เฮียนเห็นซ่าน
มันคือมาดีแท้
อีกแล้ว
นี่มาตกพอดีพอดีเลย
นี่
เก้ากับหกตัวเดียวกันเลยมาตก
เก้า
หลักหน่วยบ่รู้ว่า
6 กับ 9มันบ่พ่อ วิ่ง 6 กับ 9
เอาเนื้อเสียมันถือๆแตะบาทนี่
มันคือมาแต่หกแต่ที่พ่อ
มาแต่หกแท้เขายังว่ามาอีกอยู่นี่
60 63 67 90 93 97 โอ้
ละบาทนี่
งวดเมื่อกี้ก็ได้จับรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งอยู่ที่แม่
เออแม่นอยู่
เนี่ย
แต่ว่าเป็นของ FC เขาเจ้าฝากซื้อ เขาเจ้าถูกรางวัลเกือบถูกรางวัลที่หนึ่งลอตเตอรี่นะ
ใกล้เคียง
เออรางวัลข้างเคียงไหมพ่อ
รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่ง
เคียงกับใครอยู่นี่เนาะ
เขาเจ้าผิดผิดเป็น
แสนสองแสนว่าแม่น
แสนเดียว
ค่ะ
แสนเดียว
ใบเดียว
ใบเดียวใบเดียวได้แสนเดียว
ค่ะ
ครับผม
แสนใครอยู่เนาะข้างเคียง
รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งไหมพ่อ ปาด
63บ่คือ 64
ไอ้นี่
961
961
661เนาะ
เออ61ครับ 482 961
จักใบนะให้ไปเห็นเฮียน
รางวัลที่หนึ่งพ่อ
อยากถืออยู่แม่มันบ่ถือจัก
รางวัลที่หนึ่งมัน 482 962 ของไอ้เจ้า 961
เออแม่นอยู่ ไปเฮียงก็เฮียนอันนี้เจลอตเตอรี่
เออ เน้นตัวใดล่ะพ่อนี่เน้นตัวใดนี่
มาเด่นมาวันโอ้ย
อันนี้งวดที่แล้วท่านผู้ชม 26 มา 62 6 กับ 9 เด่นตัวใดล่ะพ่อจะได้เขียนให้ FC เพิ่น
ผมก็เก้าเด่นหกอีกนะ
เด่นหกเล่นบ่มันคือมาดูมาได้แท้แล้วมันบ่
หาเก้ามาหลักร้อย
เออหันหน้ามาพี่พ่อเฮา
แต่เก้าซับสองซับสามมันได้หลักร้อย
มีจับมีมักสามตัววะงวดนี้
เออสามตัวดีก็โอ้ยมันจะมักตัวนี้ตัวไปมัก
ตัวใดพ่อตัวมัก
67นี่
มัก 67
ไอ้น้อง
พ่อเพิ่นให้เด่นหลักหกด้วยท่านผู้ชมเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้เอา
เออเด่นหลักหก
เดี๋ยวเขียนให้ตัวยังไง FC ยังมีแต่พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อเออของผู้อ้วนแค่อยู่เพิ่นเขียนตัวใหญ่ให้ท่านผู้ชม ตัวใหญ่ดูง่าย ของพ่ออ้วนนี่ก็จะเผลอบ่ได้เนาะพ่อเนาะ
ว่าคันผู้ติดตามประจำมันก็สิได้หลายเที่ยแล้ว
พอได้หิ้วอยู่
พอได้ซื้อ พอได้ซื้อกินอยู่ พอได้ซื้ออยู่ซื้อกินอยู่ละ
เอานะครับ
ซื้อปลาทอกปลาทูอยู่แล้วกัน
งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 67 นะครับ เป็นแนวทางหยิบจับสลากกินแบ่งลอตเตอรี่เด้อท่านผู้ชมเด้อ
งวดหนึ่งก็สามรวดเนาะ
ครับผม
สามงวดรวดแต่มาบา
วิ่ง
หลุดงวดหนึ่ง
6 กับ 9 นะครับ เป็นชุดบนล่างเด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับ จังได๋ก็กลับโตไว้นำ
หลุดย้อนมันมานำกัน 5 กับ 9 นั่นล่ะ หลุด
งวด 5 9 มานำกันนะพ่อเนาะ เออ
เขาก็ถามดิ เดี๋ยวบอกเขาน้ำตึกน้ำหยังเขาถาม
60 63
ได้อยู่ ซั่นว่าไปอยู่
67 90 93
อ๋อ ชัดๆ โลด
97 เอาท่านผู้ชม เน้น 6 เนาะพ่อ
เน้น 6 ว่านี่
โอ้
มาดี
มาดีแท้พ่อเพิ่นว่า
แท้ 6 มาบ่
บ่ถิ่มเลยล่ะ 6
เก้าผมเขามาสองเที่ยเนาะ
เน้นหลัก 6 พ่อมักคักๆ คือ 67 บ่พ่อ
67
ผู้ใดมักหลัก 9 กับ 90 93 97
นี่
กลับตัวด้วยนะครับ
กลับตัวด้วย บ่หลายดอกติผู้คน
กลับด้วยท่านผู้ชม
เอา เอฟซี เอา กลับด้วย
นี่ อันนี้งวดที่ผ่านมานะครับ ท่านผู้ชม แม่นของพ่อเพิ่นอยู่นะครับ
คันเล่นนำประจำมันก็อาจสิห่วย
งวด 59 นี่ให้เด่น 5 กับ 9 มานำกันเนาะพ่อเนาะ
ก็มานำกันเลย
เด่น 5 กับ 9 มานำกัน
เขาก็ถามว่ามานำกันได้บ่ ว่าจะไปซื้อของนำตึกอิหยัง ได้เยอะตัวได้พอ 5 กับ 9 มาก็ได้บ่ อย่างนั้นว่า วันนี้เขามัก 72
6 กับ 9 จะบ่มานำกันบ่
บาดนี้เลยบอกเขาว่า 82 ว่าซื้อ 82 นำได้เด้อ
เนาะพ่อเนาะ
แต่ก่อน
หลัก 2 นี่
เออ แม่น
พ่อไปเน้น 8 เน้นหลัก 8
เออ เน้นหลัก 8 ยายฝัน 8 เดือนได้
ยายก็ว่า 82 แต่ว่าหันมาตัวนี้
มาตัวนี้
โอ้ยพ่อ น่าจะมันหลักนี่เนาะ 26
มันธรรมดามันก็สิมาหลักหน่วยได้อยู่ นี่หน่วยมันก็สิมี 269 บ่
นี่ โอ้ ตัวนี้นะ 269 พ่อ 962 เลขติด เลขติดไอ้ 962 มานำกันเลยตัวนี้พ่อ
มานำกัน
เลขติดนะ
นั่นแหละ อยู่ในสามตัวเลย
เลขติดนี่ 962 นี่เพิ่น
เออ
เลขติด 962 ใส่ 2 กับ 8
เอาขึ้นทางนี้บ่
เออ ขึ้นทางนี้นะ มันยังสามตัว
เอาขึ้นทางนี้ถืกหมด
ถืกหมดเลย
โอ้ย ถืกทั้งสองทาง
เอา
เอา
ท่านผู้ชม พ่อเพิ่นเน้น 6 นะครับ
เออ รอบนี้เอาเน้น 6 สิว่าเอาปังๆ
งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 นะครับผม เด่น เลขวิ่งเลขเด่น เด่น 6 กับ 9 เน้นที่ 6 นะ เป็นชุดบนล่าง 60 63 67 เน้นหลัก 6
อันนี้ก็มานำกันได้อีก
นะ ผู้ใดมัก 69 จับเอานะพ่อนะ
เออ จับเอา
90 93 97 เดี๋ยวโค้งสุดท้ายจึงจะมาหาพ่ออีก พ่อ
6 กับ 9 ฮะ อันใด
เน้นคักๆ คือ 67
เออ 67 ซะก่อน
หาลอตเตอรี่ไว้เลยนะพ่อเนาะ
เนี่ย หาลอตเตอรี่กัน
หันมาพี้พ่อ อย่าไปหันเบิ่งพุ่น หันมาหาเอฟซีพี้พ่อ เออ
เอาเลยลอตเตอรี่
เออ หลักหก
หก เอ้า เขาว่าวันที่ 17 ก็ว่านนี่เลขหยัง
เออ นั่นแหละพ่อ
ลอตเตอรี่ซับ
เน้น 67
67
ท่านผู้ชม ผู้ใดมักหลักเก้ากับ 90 93
93
97 นี่ท่านผู้ชม พ่ออ้วนนะครับ ถือว่าเป็นเซียนท่านหนึ่งที่แม่นนะครับ
นี่ปีที่สองแล้ว
ปีที่สอง
เซียนของแท้
ก็บ่ได้ว่าเข้าสู่งวดนะพ่อเนาะ
เออ ก็มีพี่น้องหลุดอยู่
งวดหลุดก็มีท่านผู้ชม
ออก
นะครับ
ให้ปั๊บได้เลย
ให้ปั๊บ
เหลือแต่จะมาเลยบ่เท่านั้นพ่อเนาะ
เออ
ก็คือแดดดีแท้มื้อนี้
แดดอยู่ที่
แดดฝน
ที่ฟ้านี่ก็น้อยๆ เนาะ
บุญกฐินท่านผู้ชม
มีแนวกิน มีแต่ข้าวปุ้นกิน
บ่เป็นหยังพ่อ บ่เป็นหยัง พากันมาแล้ว บ่ยาก มีแต่อยู่บ้านกับข้าวปุ้น
ขอบคุณหลายๆ ค่ะ
เออ ขอบคุณหลายๆ พ่อ เออ
มีแต่ข้าวปุ้นเท่านั้นสิเลี้ยงมื้อนี้
มื้อไอ้นั่นก็ได้เม็ดมะเขียบไปเนาะพ่อ มาดามเพิ่นกานั่นไปบุญเนี่ย
มันท่านเกิดง่ายเนาะ กาก็ได้
เออ เพิ่นกาไว้ เพิ่นจะเปิด
มันสิบ่หลายมื้อเดือนอยู่ว่าจะเกิด แต่เก่าถิ่มไปนำมัน แต่กี้กินถิ่มไปนำ
เออ
มันก็เกิดนะพ่อเนาะ
เออ ข้างเถียงไหม
ค่ะ
บัดเดือน 3 เอ้า เบี้ยมะเขียบก็ขึ้นแล้วซั่น นำข้างเถียง
เอา
เถียง เอ้า
มักคักๆ คือหลักหกนะพ่อเนาะ
หลักหกซะก่อน
60 63 67 นะครับ เน้นหลักหก
เออ เล่นหก
90 93 97 ตัวรองกลับตัวด้วยพี่น้องนะ ไปหาสั่งจองพ่อ
มันเคยออก
วงให้ตัวเดียว 67
เออ มันเคยออกได้เลย คือกันกับ 62 ออก
เออ เอา ขอบคุณพ่ออ้วนนะครับผม
ออกบุรีหกเสีย
สวัสดีครับพ่อ
626
ค่ะ ขอบคุณค่ะพ่ออ้วน
ขอบคุณครับแม่ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ